ก็ใน เช้าอีกหนึ่งวัน นะที่เรายัง หายใจกันอยู่ ในโลกมนุษย์ ก็เมื่อวาน ไป งาน ก็ นิมนต์ไว้ ไปบรรยายธรรม กลับมาไข้ขึ้น ไปนอนโรงพยาบาล ออกมาตอนที่ 5ของแถมจากจีนเข้ารอบ2แล้ว <coughs> ก็เจาะไป3รอบเลือดเมื่อคืน รอบแรกก็ วิภาวดี รอบนี้ก็ สมิตเวช ที่หนองแค ก็เอ็กซเรย์ไปด้วยปอดก็ยัง แข็งแรงอยู่ แต่ ตอนนี้อยู่ในอาการที่ สภาพยาตอนนี้ ลอยๆ <coughs> ก็ พอเจอธรรมะของจริงเนี่ย มันไม่ได้ เพ้อเจ้อนะธรรมะของจริง มันมีทุกข์เกิดทุกข์ดับจริงๆเวทนาเกิด ไข้ตลอดคืน <coughs> แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปอีกก็ไม่ไปไม่ได้ เพราะว่า ชลบุรีไปตรวจการคณะแล้วเราก็ไปให้ข้อแนะนำ เขาก็ทำตาม เขาก็เลยนิมนต์ให้เราเลือกวัน การเลือกวันนี้ ก็ต้องไปเพราะว่าคนเขาก็อยู่กันเป็นพัน ที่รอขึ้นป้ายคัดเอาเรียบร้อย หยุดไม่ได้ ฉะนั้นเวลาโลกมนุษย์เรามัน มีจำกัดโยมอย่าไปประมาท ไม่แน่ไม่นอน <coughs> สิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน และสิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือความแน่นอน เนี่ยคือธรรมะของจริง ไม่ได้ไปอยู่ในหนังสือบทใด ไม่ ถ้าของจริงนะก็อยู่ในธาตุขันธ์เรานี่แหละ ข้อแรกเลยก็คืออยู่ในศีล ไม่ทำบาป ปาปานังอาการนังสุขขังเขาบอก การไม่ทำบาป เป็นเหตุแห่งความสุข อันนี้ข้อหนึ่งแล้ว ข้อที่สอง ก็ต้องทำดีอีก ทำดีก็ดีได้สองแบบก็ดีให้ตัวเองเจริญขึ้น และทำความดีให้กับบุคคลอื่นสังคม ประโยชน์ส่วนรวมสาธารณะ แล้วก็สุดท้ายคำสอนก็คือ ให้มารักษาจิตเรา ดูจิตเรา ให้เข้าใจ สภาพธรรม ว่าเกิดตั้ง ปรากฏแปลอย่างไงก็ดูไป พอเราเข้าใจเสร็จแล้ว ธรรมะ สุดท้ายก็คือ ละสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ใช่รู้แล้วเอาไปยึด อันนั้นก็เรียกเรียนรู้ แต่ที่รู้จริงเนี่ย เขาไม่ยึดมั่นกัน คนที่ยึดมั่นเนี่ย รู้แต่ความรู้ หรือเข้าใจว่ารู้ หรือแกล้งว่ารู้ ถ้าตราบใด เรายังยึดอยู่กับทุกข์ อย่างตมามีอาการ เจ็บ ล้าอ่อนเพลียเงี้ย ไข้เงี้ยปวดตัว ก็แค่รู้สภาพธรรมเท่านั้นแหละ มันไม่มีอะไรต้องให้ยึด แต่มีแต่ว่าเวทนา เวทนาเกิดยังไง ก็รู้ แต่ไม่ได้ยึดเวทนาแม้ไม่ยึดเวทนานั้นก็ บีบคั้นอยู่ บางคนหนาวสั่นนะสะบั้น เสลดเต็มคอไอ เจ็บหน้าอก ทานอะไรไม่ลง นอนก็ตัวร้อน ถ้าสติเราตั้งไม่ดีเนี่ย ลืมธรรมะหมดเลย ที่เรียนมาไม่ได้ใช้เลย พอเจอของจริงเข้ามันถูกบีบคั้นโยมเข้าใจคำว่าบีบคั้นนะ ที่เราโกรธเกลียดเครียดแค้นนั่นแหละโดนบีบคั้นทั้งนั้นแหละ แล้วเราก็เอาด้วยไง พอเราเอาด้วย กับตัวกูนั่นแหละ แล้วก็มันก็เป็นไปตามเหตุ ใช้คำว่าปัญญานะ จะปกครองบุรุษนั้น ปัญญาเจนังปสาสติที่บอก จึงรู้ว่าเรามีปัญญา จริงหรือเปล่าถ้ารู้ว่าเรามีปัญญาจริงเนี่ย เราจะคุ้มครอง จิตเราได้ เราจะมีความสงบภายใน ถ้าย้อนไปต่อมาเคย เหมือนเกือบที่จะละสังขารที่อยู่ในถ้ำ20 กว่าปี 30 ปี นอนกำหนดดู มันแผ่วเต็มทีแล้ว หัวใจมันช้าลง ถ้าเราไม่เข้าไปมั่นหมายแล้วก็ แค่รู้ สภาพธรรมเท่านั้นเอง มันจะไม่มีตัวกูเลย แต่กว่าจะถึงตรงนั้นมันก็ไม่ง่าย ไม่ง่ายตรงที่ว่า เราไม่มีความกลัว ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วมีความว่าความกลัวอยู่ ก็ไม่พ้นอวิชชา งั้นมันต้อง ข้ามไปให้ได้ ถามว่าอาตมากลัวตายไหม ไม่กลัว แต่ต้องตายแบบตายเลยไหมก็ไม่ใช่ มีประโยชน์ก็ใช้ธาตุขันธ์เข้าไปก่อน แต่พอถึงเวลา ก็ไม่อะไรอาวรณ์ ก็จบไปด้วยดี เพราะเร็วช้าเราก็ต้องจากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรายังทำประโยชน์ได้แค่ไหน ก็เฝ้าๆรีบๆเสีย ทำอะไรได้ก็ทำเสีย อย่ามัวแต่มานั่งบึ้งตึงมัวแต่นั่งเศร้าสร้อย มัวแต่มานั่งอิจฉาริษยามัวแต่มานั่ง ส่งจิตไปข้างนอกหรือ ไปมั่นหมายกับคนนั่นคนนี้ ไม่เอาอาตมา เพราะ สิ่งเหล่านั้นมันพึ่งไม่ได้ มีแต่จะทำลาย นั่นแหละคำว่า ผู้รู้ คำว่าผู้รู้เนี่ย ตื่นขึ้นมา สติระลึกแล้ว สัมปชัญญะรู้สึกตัวแล้ว แล้วก็ปัญญาก็รอบรู้แล้ว แล้วก็ดีไม่ดีก็มีญาณเกิดขึ้นเรียกญาณนะ มันก็จะมาด้วยกัน เขาเรียกคุณสมบัติ คุณธรรมมันก็มาด้วยกันสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งเกิด สิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งก็ดับ ฉันยิ่งภาวนา ถ้าคนภาวนาจริงก็ดูออกตรงว่าท่านต้องเป็นผู้ที่นั่งตรงไหนก็สงบอยู่ ไม่คุกคลี อึกกระทึกคึกโครมไม่ โวกเวกโวยวายไม่คึกคะนอง ไม่สนุกจนเกินไป ไม่หัวเราะเสียมากไป เพราะอะไรก็เพราะสมณสัญญา เพราะสติระลึก สัมปชัญญะรู้สึกตัวปัญญารอบรู้ ในวัฏทุกข์ แต่มาถึงบอกนะว่านักมวยมันรู้กัน นักกล้ามมันก็เห็นกล้ามกัน มันไม่ต้องมาคุยแล้วว่าเป็นนักปฏิบัติ มันจะเห็น ก็ศีลของท่าน ความเป็นปกติความสงบ ความไม่ฟุ้งเฟ้ออะไรมันก็จะบอกหมด โดยสายธรรมนะ ไม่งั้นก็เป็นแค่เอาความรู้มาพูดกัน อ่านเยอะๆก็พูดได้เยอะขึ้น หรือมีความฉลาดทางความรู้หน่อยก็ แต่ไม่ได้หมายว่านั่นคือธรรมะ นั่นคือความรู้ เพราะธรรมะมันต้องเกิดจากผู้ที่ภาวนา และก็ได้สิ่งนั้น ไอ้ที่ได้ไม่ใช่ว่าได้ตัวกูนะ ได้ละได้วาง ถ้าถามว่าปฏิบัติได้อะไรบอก ได้ละได้วาง ได้ว่างจากอารมณ์ <coughs> เนี่ยกล่าวเป็นธรรมอย่างนี้ ไม่ใช่โอ้ มีแต่ความรู้ฝอยเยอะไปหมด เห็บเยอะไปหมด มันไม่นิ่ง จะมาบอกว่า ไปไหนอาตมาจะไม่จุนจาน นั่งตรงไหนก็นั่ง ที่เดินไปเดินมาก็ไม่ใช่ ลุกลี้ลุกลนก็ไม่ใช่ พูดเยอะเกินก็ไม่ใช่ หัวเราะดังมากไปก็ไม่ใช่ เพราะอะไรก็เพราะสติสัมปชัญญะและก็ปัญญา เราจะรู้ถึงสภาพธรรม ในปัจจุบัน ไม่ได้ละหลวมเปลาะแหละย่อหย่อน ไม่ เพราะมันไม่มีอะไรต้องไปเพลิดเพลิน กับความทุกข์ โยมฟังคำนี้ดูไม่มีอะไรต้องเพลิดเพลินกับความทุกข์ โยมยังเพลินกับทุกข์เหรอ แต่มาไม่เพลิน เหมือนเราป่วยเราก็อยากจะหายรักษา กินยาบำบัด อาการให้มันทุเลาลง และเราก็ไม่อยากเป็นอีก มันก็เหมือนการปฏิบัติธรรม จิตเราก็ต้องไม่มีอาการที่มัน เศร้าหมองหรือเดือดดาลหรือ คุมอารมณ์ไม่อยู่ สติ ตั้งไม่ได้ แต่บอก เวลาของจริงกับนิ่งเป็นใบ้ ไอ้ที่คุยกันนักกันหนา เหมือนช่างมือใหม่คุยจัง นอตอย่างนั้นโอ้โห ช่างที่เขาเก่งจริง เขายืนแล้วเขาก็ใส่หัวโม้จังนะมึงเนี่ย โม้จังนะ ใช่ไหม นั่นเขารู้จุดแล้วไง แต่นั้นยังสนุกอยู่แต่นี่เขาเห็นแล้วว่า มันจะเสียนะใช่ไหม นั่นแหละคำว่าการภาวนา มันเกิดจากการปฏิบัติ จึงเรียกว่า เกิดด้วยเป็นธรรม อันเป็นกุศลธรรม แล้วก็เป็นธรรมอันเป็นปัญญา ใจมันจะเป็นกุศล แล้วก็ปัญญาก็เกิดด้วย งั้นเราก็จะไม่ไป ทุกขติภูมิอบายภูมิ ไม่ ก็ตมาไม่ไป เพราะจิตมันกำหนดแล้วเรารู้ จิตของเราอยู่ ภูมิของเราอยู่เรารู้ว่าเราละอะไรสังโยชน์อะไรได้บ้าง อกุศลอะไรที่เราได้เจริญแล้วบ้างอกุศลอะไรที่เรายังทำอยู่เราก็ต้องรู้ พอรู้จริงแล้วก็ ไม่กล้าทำบาปไอ้ที่รู้ไม่จริงกล้าทำบาป กล้าด่า กล้าสาปแช่งกัน กล้าจะโมโหกันแต่ถ้ารู้จริงไม่กล้าพระพุทธเจ้าไม่กล้า ที่จะทำบาป ไม่กล้าที่จะโมโห นี่ของพวกเรานี่กล้าทุกวันนะ ตาเขียวมอง แต่ว่าแผ่เมตตาทุกวัน เนี่ยภาวนาไปแล้วจะรู้ มันเป็นไปเพื่อความสงบระงับ รู้ยิ่งแล้วก็ดับ แล้วก็ละวาง ถึงบอกปฏิบัติธรรมได้อะไรบอกได้ละวาง อะไรเป็นแก่นสาร ที่เป็นแก่นสารก็ยังจิตให้ว่างจากอุปทานในรูปนาม ไม่เข้าไปมั่นหมายแต่รู้อยู่ ในเวทนานั้นสัญญานั้นสังขารนั้น วิญญาณนั้น กายนั้น นามนั้น สรุปก็คือเหลือคำว่า ผู้รู้นั่นเอง ไม่ใช่กูรู้นะ ถ้ากูรู้เนี่ยอย่าง มานะ ยังเยอะอยู่ โยมจะดูออกยังไงว่าในของจริงของไม่จริง ก็โยมดูเลยว่าเขาสงบไหม เขายังอึกกระทึกคึกโครมไหม เขายังสนุกสนานอยู่ไหม เขามีปกติอย่างไรดู เขาตมาตอนเปิดเพลงก็ไม่เต้นแล้ว เพราะ เราไม่ได้ยินดีกับความทุกข์ หรือโลกียสุข ภาวนาแล้วมัน พอจิตเรามุ่งจริงๆแล้ว มันไม่ได้ยึดโลกนี้นะ แล้วก็ไม่ได้ยึดในกายนี้แล้วไม่ได้ยึดในเวทนานี้ด้วย แต่มาแค่รู้อาการ ที่บอกพระเจ้าถึงสอนว่าทุกเรากำหนดรู้อยู่ แล้วก็เหตุของทุกข์ ที่เป็นตัณหาอยู่ ภวตัณหาอยู่ มีภวตัณหาอยู่ เราทำไงให้จิตเรา แค่เป็นผู้รู้ สติเราผู้ระลึกรู้สัมปชัญญะเราเป็นผู้รู้สึกตัวปัญญาเราเป็นผู้รอบรู้ และตัดตัวกูออก ถ้าทำตรงนี้ได้ มรรคผลไม่ไปไหนหรอก อย่าไปพูดเยอะเกินบางทีธรรมะ สับสน สับเยอะไปบางทีก็ทำให้ดูมันยากเกินเหตุ เอาที่มัน รู้ในปัจจุบันให้ทันกับสิ่งเกิดสิ่งปรากฏสิ่งแปรสิ่งดับ เนี่ยสำคัญตรงนี้ เอาต่อให้โยมยึดอะไรทั้งหมดในโลกใบนี้ โยมคิดหรือว่าโยมจะได้สิ่งนั้นไปกับโยม ลองดิ ลองมโนตามไปเลยว่าเรา ต้องการโลกนี้ยึดโลกนี้ทุกอย่างเข้าของเงินทองลูกเมียสามีที่ไร่นา วัสดุอาคารทั้งหลายอำนาจชื่อเสียง มนุษย์ มีอายุจำกัด เพราะจินซีฮ่องเต้เขาก็เป็นตัวอย่างแล้วเขาอยากเป็นอมตะรักษาอำนาจไป หลังจากเขารวมแคว้นได้แล้ว แต่สุดท้าย เขาก็อยู่ไม่ถึง100 ปีไม่นานก็ตาย เจงยิสข่าน หมาป่าทำกลางทะเลทรายชาวมองโก ก็ไม่ถึง100 ปี เห็นไหม สุดท้ายเป็นอะไร ประวัติศาสตร์ ตำนาน อย่างที่จะมาไปประเทศจีนครั้งนี้นะ 2-3 วันแรกนะ จะมา ใจมันแบบ มันหดหู่ แล้วก็บอกโยมด้วยว่า ที่มานี้ใจอาตมาไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกมันหดหู่ เดี๋ยวอาตมาจะหาคำตอบ พอผ่านไปอีกวันสองอีกวัน อ๋อ รู้แล้ว มันมีแต่ความตาย มีแต่สงคราม แว่นแคว้นน้อยใหญ่ฆ่ากันมีกำแพงเมืองเยอะไปหมด ได้เดินไปในใต้อุโมงค์อีกที่หนึ่ง เอาไว้หลบภัย ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีนิวเคลียร์นะก็ขุด อุโมงค์กันแล้วนะ มีจูงม้าจูงอะไรเข้าไปในอุโมงค์ได้ มีช่องฟังเสียง มี เวที ฝึก ก็เห็นว่าอ๋อรู้แล้ว มันเหมือนจิตเราไปสัมผัสเห็น ความสูญเสีย ความเจ็บปวด ความพลัดพราก การถูก กดขี่ข่มเหง ความอดอยาก ความหนาวเหน็บความยากจน การถูกลุกลานซึ่งกันและกัน แล้วก็ความตาย เข้าใจแล้ว ได้คำตอบแล้ว โยมรู้หรือเปล่าว่าในโลกใบนี้นะ มันมีร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้ ด้วยตาที่เราเห็น แต่อย่าคิดว่า ตาที่ไม่เห็นนั้นใจจะไม่สัมผัส เราก็ รู้ของแต่ละคน ที่เป็นปัจจัตตังไป เห็นเลยว่าโอ้ เขาทุกข์เนาะ เขาหวาดกลัวกัน ทำกำแพงกัน ไอ้คนที่จะเข้ามาก็เอาบันไดพาดจะขึ้นได้อันนี้ก็เอาน้ำร้อนสาดเอาหินทุ่ม เอาหอกเอาธนู มันอะไรชีวิต มนุษย์เรานี่ผิดพลาด ความไม่เชื่อใจความอยากเป็นใหญ่ ความเห็นแก่ตัว ต้องฆ่ากัน สลดใจ หดหู่ใจเห็นแล้ว ก็พอจากนั้นก็ปกติ มันเหมือน เราไปสัมผัสไอ้ ร่องรอยหรือพลังงาน อันนี้เป็นเรื่องเฉพาะ ไม่ได้เกี่ยวกับ คนอื่น ต้องบอกเป็นเรื่องความรู้สึก ที่ไปมา น่าสงสารเนาะ เวลาหนาวก็ติดลบ -14 -16 จนพวกเราภูมิตกกัน เลยได้ไข้หวัดพันสายเอมาครับ เขายังเอาไปเพาะเชื้ออยู่เนี่ยว่าจะดูว่ามีอะไรอีกไหม เจาะไป3 เข็มคือนี่รอบ2รอบแรกว่าจะดีขึ้นแล้วไม่ หนักกว่าเดิม ไข้ทั้งคืน นี่แต่ไม่อึดนะไม่ได้นั่งอย่างนี้นะเนี่ย อึดหลายได้ในที่นั่งกอดอยู่พี อ้าวสมควรเวลานะ